ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ ดวงชะตาในเดือนกันยายนสองห้าหกหก เดือนที่ดาวพฤหัสนะครับยังอยู่ร่วมกับราหู แล้วก็ราหูได้เทวีโชคส่วนดาวพฤหัสนั้นได้ราชาโชค ชื่อก็บอกอยู่แล้ว โชคดีนะครับ เท่านั้นยังไม่พอดาวพฤหัสยังไปเข้ากฎเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์ชั้นสูงที่เรียกว่าองค์เกณฑ์ อัมพุเกณฑ์ คุณยังมีเงินมีทองใช้สบายสบายครับ นะครับยังมีความรู้สึกแฮปปี้กับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นอย่างยิ่ง ดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวเสาร์นะครับโคจรอยู่ในเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นเทวีโชคกันยายนนั้นคุณยังมีเงินมีทองใช้ตลอด ขอให้สบายใจได้เลย แล้วก็ดูเหมือนกับจะมีรายได้พิส่งพิเศษเข้ามาโดยตลอดอีกเช่นกันนะ หนึ่งถึงห้า กันยายนนะครับช่วงนี้ก็ชิลๆสบายๆ หลังจากที่เดือนสิงหาคมนั้นคุณมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากมายในเรื่องของงานนะช่วงเดือนนี้ก็สบายๆนะครับ หกถึงสิบ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะชาวลัคนาราศีมังกรไปสังเกตดูเถอะ เสน่ห์แรงช่วงนี้นะครับ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้านะครับหน้าที่ใดที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็ยังดำเนินไปได้อย่างดี ยังมีคนคอยให้การสนับสนุนผลักดันไปในทิศทางที่ดี สรุปก็คือการงานของคุณมีความก้าวหน้าดีมาก ยี่สิบ เอ่อ สิบหกถึงยี่สิบนะครับช่วงนี้ระวังรายจ่ายนิดนึง ดูเหมือนกับว่าคุณมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางอะไรเข้ามาตลอดเหมือนกัน นะ control การเงินได้ไม่ดีนักถึงบอกไงว่ารายจ่ายมันจุกจิกเยอะในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ช่วงนี้หงุดหงิดเรื่องงาน อึดอัดชิบหายเลยไปดูเหอะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า จุกจิกใจในเรื่องของงานเออไม่ happy ไม่อยากทำ ฉะนั้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เนี่ยนะครับบอกเลยว่างานทำให้คุณหงุดหงิดมาก จุกจิกใจมาก นะครับไม่ happy หงุดหงิดนะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ก็ไปในทิศทางที่โอเคขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรดูเหมือนกับว่ากันยายนคุณยังทุ่มเทให้กับเรื่องของงานหรือภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างจะมาก แล้วก็ดูเหมือนตัวของคุณเองนั้นนะครับดาวนะดาวอังคาร ทำให้คุณนั้นต้องขยันขันแข็งเป็นพิเศษดูเหมือนขยันขึ้นเยอะเลย เพราะว่าสิ่งต้องรับผิดชอบมันเยอะไง อืม สิ่งที่ต้องรับผิดชอบมันเยอะมันก็เลยดูเป็นคนขยันขึ้นไปเลยแหละในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ ยากันนั้นเลยดาวเกตก็มีการย้ายราศีนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีมังกร ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วเล่นโซเชียลนะครับเอ่อถ้าจะมีใครที่แปลกหน้าหรือดูไม่ค่อยน่าไว้ใจทักทายมาก็อย่าไปคุยกับแม่งนะ ดูแล้วไม่รู้หัวนอนปลายเท้าดูแล้วมันมาแปลกๆเนี่ยอย่าไปคุยอย่าไปเสียเวลาคุยนะครับเดี๋ยวมันนำเรื่องจุกจิกใจมาให้ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยมันถอยหน้าถอยหลังของมันอยู่นี่แหละแต่ว่าพอช่วงเดือนกันยายนดาวศุกร์มันก็ย้ายมาอยู่ในเรือนมรณะแล้ว ดาวความรักในภาพรวมๆเนี่ยคือมีคนมาชอบอะแต่มันก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่อยากจะคบค้ากับใครเป็นเรื่องเป็นราวนักหรอกในช่วงเดือนกันยายน นะ และพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ใครที่เป็นคนโสด ในเดือนนี้นะครับมันจะมีคนที่เรารู้จักเคยรู้จักมักจะทักทายมาคุยกัน แต่ก็อย่างที่ผมบอกอะดาวมันเดินเข้าเรือนมรณะดาวศุกร์อะ ถ้าเกิดคุยมาก คุยไปคุยมาสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองคือคือถ้าเกิดว่าคุยแล้วแม่งไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ขึ้นก็อย่าไปคุยกับมันมากนัก อืม นะครับเออจริงๆนะเสียเวลาส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ไปได้ในระดับที่โอเคอยู่แต่คู่หรือคนรักของคุณมีโอกาสจะต้องเดินทางก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณกับคนรักไม่ค่อยได้เจอกันหรือถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันก็ทำให้คุณกับเขาเนี่ย เวลาไม่ค่อยตรงกันอืมไปสังเกตดูให้ดีเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมังกร อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรตั้งใจฟังนะ ใครก็ตาม ที่อยากจะขยับขยายธุรกิจอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วสิ่งสิ่งนั้นเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ช่วงเดือนนี้ถือเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีเหมือนกัน นะครับลองดูนะครับมันจะมีจังหวะและโอกาสที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันก้าวหน้าเป็นทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ท่านที่สอบถามมานะครับทาง inbox นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่า อืม เอ่อ Facebook Fanpage YouTube อะไรก็ตามที่ต้องการขอคำปรึกษาเกี่ยวการจัดฮวงจุ้ยบ้านจัดอย่างไรให้เฮงให้ปังนะครับฮวงจุ้ยซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดที่สถานที่จริง แล้วก็แนะนำออกมานะครับแล้วก็จัดไปตามนั้นเพื่อรับกับฮวงจุ้ย เพื่อส่งเสริมชะตาของคุณอย่างแท้จริงถ้าดวงคุณดีอยู่แล้วจัดฮวงจุ้ยด้วยชะตาชีวิตแม่งยิ่งก้าวหน้ารุ่งโรจน์ถ้าดวงกำลังไม่ดีแล้วจัดฮวงจุ้ยมันก็จะเป็นไม้ค้ำยันที่ดีให้กับคุณได้ถึงแม้ตกก็ตกไม่เยอะหรอกนะฮะ นั้นฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดนะครับหรือแม้แต่การจัดฮวงจุ้ยทำฮวงจุ้ยสุสานหรือแซกีรวมไปถึงการปรึกษาชะตาชีวิตส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นโหงวเฮ้งหรือสิบสองลัคนาราศีอย่างที่คุณฟังอยู่เนี่ยก็ติดต่อไปทาง เอ่อ ไลน์ Official ไอ ดี นะครับสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเจ้าที่ได้เลยเดี๋ยวเขาจะแจ้งรายละเอียดให้คุณฟังขอให้โชคดีนะ